ผมดีใจดีใจท่านนายกยังใช้ครับ ท่านรองผู้ว่าท่านก็ยังไม่ยอมกลับนะครับ ท่านนายอำเภอก็อยู่กับรองผู้ว่านะครับ ครับ อยากดูนะครับ ท่านนายอำเภอท่านบอกว่าตอนต้นๆนะครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งวันพรุ่งนี้นี่ จะให้บั้งไฟโกรธคน โอ้ผมก็บทพูดแล้วบั้งไฟโกรธจะมันแบบไหนเนาะนะครับ ไงบั้งไฟกือเนาะ ครับ สิบสองนิ้วนะครับบั้งไฟบั้งบั้งบั้งไฟโกรธนะครับสิบสองนิ้ว ตอนนี้ใช้รถใช้คนนะครับใช้คนครับ รถไม่ได้ครับมันจะเร็วเกินไป โอ้มีสองเส้นนะครับ
พี่น้องพวกเราส่งกำลังใจให้กับทีมงาน นะครับเอาบั้งไฟคือขึ้นฐานจุดด้วยครับพี่น้องครับ ไม่ใช่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ของใหญ่ของใหญ่
ของง่ายที่ไปใช้บ้านใส่กันยะจักหน่อยพี่น้องเอ้ยทาเบิ้งทาแย่งทาเบิ้งน้ำกันนะครับ
นะครับผมได้สอบถามนะครับว่าหางบั้งไฟกับบั้งไฟนี่ นะครับคำนวณกันแบบไหนนะครับนะครับ ช่างบั้งไฟบอกว่า ช่างกิโลบั้งไฟที่ยังไม่ได้อัดดินประสิวนะครับน้ำหนักเท่าไหร่ หางก็ช่างกิโลนะครับสมมติว่าบั้งไฟคือบั้งนี้ หนักประมาณ ร้อยโลอย่างนี้ร้อยโลหางบั้งไฟก็อยู่ที่ห้าสิบโลครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งนี่คือเป็นมาตรฐานนะครับมาตรฐานนะครับ
ครับผมนะครับมีมีคนสอบถามนะครับปีนี้ถ้าเก็บบั้งไฟได้จะมีรางวัลปีนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าทีมงานเอ่อ เรียวทีมงานเอ่อ จัดการที่ที่ที่จะตั้งกล้องตรงหน้าไอ้บั้งไฟนะครับไม่ได้ติดตั้งนะครับเพราะฉะนั้น เก็บได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมไปตรงนั้นไปด้วยนะครับ
นะครับบั้งไฟคือบั้งนี้นะครับ นะครับมีทองสองบาทนะครับติดที่หัวนะครับ
โอ้ย
นะครับจริงๆนะครับ
ไปเก็บใส่นอกกันเลยเนาะ
นะครับต้องให้รีบไปเก็บเอานะครับทองสองบาทนะครับ
ลง ไปเก็บตรงหลวงเนาะ
<laughs>
เก็บเก็บได้ให้เลยใช่ไหมนี่
เอาไปเลยเอาไปเลย
ครับผม
ครับขออนุญาตครับดูดูดูท่านคุณนายครับลองดูว่าลงจากข้างบนไปอยู่ข้างล่างกลัวไม่เห็นบั้งไฟนะครับ
อยากอยากเห็นนะครับอยากเห็นนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
เอาเก้าอี้ให้ท่านเลยครับเอาเก้าอี้
ถอยออกมาเลยให้มีเฉพาะทีมงานนะครับให้มีเฉพาะทีมงานที่อยู่ตรงนั้นนะครับสำหรับ
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว
โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับ
มันเข้าบ้านครับมันเข้าบ้าน
อยากขึ้นจักหน่อยพี่น้องอยากขึ้นจักหน่อย
บั้งไฟเข้าบ้านนะครับ
ขึ้นจักหน่อยนะครับโอ้ขึ้นจนได้นะครับบั้งไฟกือบานเน่านะครับ เดินตีขึ้น